สวัสดีทุกคน พบกับผมและลาวเนาะ Bang laea วันนี้ทุกคนเราอยู่กันที่ป่าบางกาครับทุกคน วันนี้มาหาโอ้ยแทงลิงทุกคนเนี่ยบริเวณนี้เนาะ คนเดียววันนี้คนเดียวทุกคน วันนี้ไม่ก็อีกเนาะวันนี้คนเดียวเราลุยคนเดียวเลย เดี๋ยวเรามาหาหอยแทงลิงกัน เนี่ยครับสภาพ สภาพมันก็จะเป็นหลกกวดเนาะ หลกกวดปนโคลนเล็กน้อยแล้วก็มีดิน เดี๋ยวมันอยู่ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาห้ากันดูว่ากี่ได้สักกี่ตัวทุกคน เดี๋ยวเราก็มาห้าแบบ วีเนี่ยอุปกรณ์เนาะบอก เป็นวิธีชาวบ้านครับทุกคนที่เขาห้าห้อย แท่งดิ้งนะทุกคนเขาใช้เนี่ย เครื่องมือคือพลอกนะทุกคนหรือว่ากะลา เดี๋ยวเรามาทำการห้ากันเลยทุกคน เราก็ ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเนาะซุ่มไปเรื่อยๆถ้าว่าพบตรงไหนมันก็ก็จะอยู่ตรงนั้นเป็นย่อมเป็นย่อมเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ทดลองวิ่งแหล่ตรงนี้ก่อน เราวิ่งไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะถึงโคลนเนาะมันจะมีชั้นดินอยู่ วิ่งไปนี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง อ่าดินทรายปนนี้ปนโคลนนะทุกคน ดินทรายปนโคลนทุกคนห้อยจะอยู่ระดับนั้น ตอนนี้มันจะเป็นกรวดอยู่ทุกคนนี่ นี่จะเป็นก้อนกรวดเนาะ เราก็วิ่งกันเรื่อยๆจนกว่าถึงโคลนแล้วก็ดินนะทุกคนแล้วก็มีทรายอยู่ มันจะเป็นดินเดียวนวลอยู่เราก็วิ่งไปเรื่อยๆไปนี้เลยทุกคน เราก็วิ่งเสร็จเราก็คลำดูเนาะ โอ้ยมันจะปักจองมาเป็นนี้เลย ปักจองมาเป็นนี้เลยครับทุกคนห้อยแตงดิ้งทุกคนเดี๋ยวเราก็ ดูนะ เดี๋ยวมันจะอยู่เป็นพุ่งทุกคน เราก็พอเราถึงวีถึงเตียวแล้วเราก็พยายามอย่าวีแรงทุกคนวีไปเบาๆแล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆ วีเสร็จเราก็ข้ามทุกคน นี่ทุกคน พบแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งตัว นี่ทุกคน โอ้ยแทงลิงโอ้ยแทงลิงทุกคน โอเคเก็บก่อน โอ้โห พอไปแล้วทุกคนหนึ่งตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้จะได้ ขาวเลยทุกคน โอ้ยแก่ตะกี้แต่นี้แก่แก่แก่ทุกคน โอ้โหปอบเลยลาทุกคน ตัวนึงไงดาวตามตัวตามตัวทุกคนโอ้โหติดติดกันมาเลยนี่ นี่นะทุกคนถ้าว่าเราพบตีห้อยไปนี่คือเราพยายามวิ่งเบาๆนะทุกคน วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้โห เจอลาทุกคน หนึ่งตัวเลยเรา เราพยายามค้ำให้ทัวร์เลยก่อนนะทุกคนก่อนจะวิ่ง โอ้โหลาว ทุกคนดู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 กำเลยตรงนี้ โอ้ พบหอยวันทุกคนหอยวันเนี่ยพบหอยวันด้วย ตัวเล็กตัวเล็กนะ เต็มมือทุกคนเด้อเต็มมือเลย โอ้โหพอไปแล้วทุกคน โว้เต็มหมดเลยตรงนี้เต็มหมด ว้าว โอ้โหเหลือแล้วทุกคนโอ้โหเก๋ๆทั้งพี่ โอ้ยเก๋พี่ทุกคนตรงนี้วิ่งไปเลยนี่ งับ อยู่ตามเตือนเองทุกคน เต็มมือทุกคนเนอะ ดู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  โอ้โหทุกคน ดูครับ นี่ ลูกเดียวทุกคน ดูนี่ ลูกเดียว นี่ยังมากเลยทุกคน นี่กับวิธีจาบานเนาะทุกคนเราก็จ่ายพลกนี่ ลงมาวี่เนี่ย บริเวณนี้จะมีห้อยหมากเลยทุกคนห้อยทั้งพี่เลย มันจะเป็นห้อยแดงลิงเนี่ยครับตัวตัวดู ดูทุกคน ใหญ่หมากทุกคนนี่พูดถึงเนาะ กินร้อยมากับทุกคนหอยนี้เนาะ เนื้อหวานเลย โอ้โหเลยนี่ทุกคนวีแป๊บเดียว ดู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 ทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปวี ดูกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าจะได้สักเบอร์ไหมวันนี้ ดูกับ นี่ก็ได้หนึ่งถ้วยเลยทุกคนดูดู โอ้โหตัวใหญ่ๆหนึ่งพี่ทุกคนเฮ้ยทุกคนนี่กับวิธีชาวบ้านทุกคนหากินหายหายทุกคนเนาะ ไม่ต้องออกต่างไปไหนเลยทุกคนเทมาปลาบังกาก็ได้กินข้าวอ่าก็ได้กับข้าวเลยทุกคน นี่ในนี้ก็มีหอยหลากหลายชนิดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปหาหอย อ่าหอยป่าเนาะหรือว่าหอยตาลับ แต่เราก็หาหอยนี้ไปก่อนสักเบอร์ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปหาหอยอีกหอยหนึ่งทุกคนในนี้ยังยังไล่หอยหมากเลยทุกคนแต่เราก็เอาน่าจะไม่ทันเนาะ เราก็เอาสักสองหอยก่อนทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปวีกันต่อนะทุกคนนี่ตั้งไว้ก่อน นี่ทุกคน โอ้โหอยู่เป็นกลุ่มเลยทุกคนนี่ดู ตัวใหญ่เพ่ ยับ พอไปแล้วทุกคน นี่ โอ้โห ยับ นี่ตัวแล้วทุกคนดู ตุ้มไข่ก่อนทุกคนตุ้มไข่ก่อน ดูทุกคนดู อ๋อลาตัวแก่ๆไปทุกคนดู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 หยาบเอาตุ้มไข่ก่อนเดี๋ยวใส่ตุ้มก่อน นี่ทุกคน ผลงานของวันนี้ทุกคน โอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแทงลิงทุกคนดู ตัวใหญ่ๆสักเพเลยเนาะ หยาบทุกคนหยาบ